จ้า
ฮัลโหล
ค่ะ อ้าวเป็นจังใดอากาศทางพุ่น
ฮ้อนตับแตก
โอ้ยอย่าว่าร้อนดอกทางนี้คือเย็นอากาศหนาวสองมื้อแล้วนี่มาโค้งสุดท้ายเฮา
โค้งสุดท้าย เอาบน
จ้า
เสร็จ เห็นแล้ว
จ้า
อ่าบน
จ้า
เป็นเลขเด่นศูนย์กับเจ็ด
วิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ดจ้า
เด่นศูนย์
เจ็ดศูนย์
แมนเด่นศูนย์เด้อ
เด่นศูนย์แม่นบ่จ้า
เด่น จับคู่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อ่าเอาสามคู่นี่ละ
จ้ะ
เด่นที่ศูนย์แล้วก็ จับคู่เด่นที่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เด่นจ้ะ
นี่เราเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์จ้ะตัวเด่นตัวเน้น
สองตัว
จ้ะ
เน้นตัวเน้นสุดๆก็จริงๆแล้วผมให้เลขเด่นผิดเลขเด่นมันต้องเป็นเจ็ดเนาะมันต้องเป็นเจ็ดมันต้องเป็นเจ็ดแต่เลขเด่นมัน
จ้ะ อืม ค่ะเลขเด่นนี่เป็นเจ็ด
ต้องเป็นเจ็ด
ค่ะ
ตัวเลขมันก็คือว่าผมตีเลขศูนย์เป็นหลักร้อยจริงๆมันก็ต้องมันเป็นคู่ทางมันก็ต้องมันทั้งสองตัวอยู่แล้ว
จ้ะคือมั่นใจทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นี่จังใดก็มาให้เห็น
เนี่ย
ค่ะ อืม
จำได้ จำได้ว่างวดที่ผมให้สามตัวแตกปีที่แล้วอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นเดือนมีนาเดือนมีนา วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมีนาหกศูนย์สามนะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ที่ผมให้เลขสามตัวแตกกันนะ
ค่ะ
อืมแหละ
อืมจ้ะ
อาจจะเดือนมากก็ได้เพราะว่า มันห่างกันแค่เดือนเดียวเนาะ
จ้ะ
ห่างกัน คือวันที่หนึ่งคือกัน
ค่ะ มัน
แตก
มั่นใจเลขสามตัวแตกจ้ะ
อ่ะหลักร้อย
หลักร้อยจ้า
หลักร้อยศูนย์สี่ หก
มีศูนย์มีสี่มีหกค่ะ
หลักร้อยงวดนี้เป็นเลขคู่
จ้ะ
เอ่อจับคู่ก็ ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ จ้ะ
กันตัวนี้แบบ สี่สองหนึ่งกันไว้บ่เอ่อ
สี่
ถ้ามันเลื่อนถ้าเป็นเรื่องสงกรานต์นะสี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่งตัวกันสี่สองหนึ่งเนาะ
สงกรานต์ ครับกันไว้ซื้อดอก
จ้ะ
มันเป็น เลขสงกรานต์นะ
จ้ะค่ะมันมา
เป็นห้าสามหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งคือสิว่ามาตรงๆแล้วก็มากันสิมาเอ่อเลข ใกล้ๆเคียงสันละ
อืมค่ะ
กันมาเนาะ
จ้า
แล้วก็เลขล่าง
ล่างจ้า
เป็นหนึ่งกับสามมาหนึ่งกับสามเลขล่างกัน ข้างข้างข้างก้อนไอ้ที่ว่า เที่ยวก้อนที่เที่ยวเที่ยวคลิปแรกเนาะคลิปแรกที่ลงไง
จ้า
เปลี่ยน เป็นเบิดคือหนึ่งกับสามครับ
วิ่งไปที่หนึ่งกับสามจ้า
เน้นที่หนึ่ง
ฟันไปที่หนึ่งเด้อค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสาม
เก้าสาม
เด่นที่ หกหนึ่งกับหกสาม
เน้นสองหางค่ะหกหนึ่งกับหกสาม
ครับเน้นสองหางนะครับ
อืม
ผม ประมาณนี้แหละ
จ้ะเอ้าบักหกสามนี่มันสิแล่นเทแลลงมาล่างตี้นี่
กะบ่ฮู้กันเนาะกะกันกันไว้ซั่นละ
อืม จ้ะกันกันไว้กะตามนี้
ตัวตัว ตัวเน้นนะครับว่าแน่เด้
อืม
หกสามมันเคยออกซ้อนกันอยู่เด้อ
แม่นอยู่ค่ะ ออกบนแล้วออกล่างออกล่างแล้วออกบนอยู่นี่เคยมีอยู่เด้อเลขซ้ำกัน
นั่นละกับว่าแน่นะว่าเด่นทีวีลงมาเห็นไหมเด่นทีวีลงมาหกสามข้างล่างเนี่ยก็สิว่านั่นสบ่
จ้ะ อืม อืมอี
ปุกไป
ค่ะ อีหยังก็เป็นไปได้คือว่าเนาะ
มันก็เลขสามเนี่ยผมว่าเลขล่างมันจะบ่ค่อยถิ่มมันจะออกซ้ำอยู่ งวดหนึ่งหรือสองงวดที่นั้นก็สิเปลี่ยนนะ
อืม จ้ะ เพราะว่ามันออกสามสองมาหันเนาะสามจะยังอยู่
บ่สามกับสองยังอยู่บ่สามกับสองต้องยังอยู่ตัวหนึ่ง
อืม จ้ะ
เจ้าของเลขสามน่าสนกว่า
อืม ค่ะ ทางเซียนเพิ่นก็อ่า เป็นสูตรเด้อค่ะ สูตรไว้คำนวณเนาะ แบ่งบนแบ่งล่างให้พร้อม อืมก็ลองเบิ่งแต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่นินคร่าวๆว่าดังโพดโพบักหมูบักเขียบเด้อค่ะ ศูนย์มาแฮง
ที่เจ็ดศูนย์ดังเจ้าของว่า ใจผมน่ะมักเจ็ดที่หลายกว่า
อืม ทางเซียนนี่มักเจ็ดสี่เอาละเด้องวด
เนี่ย
งวดว่างหันออกหกสามตรงๆ งวดนี้ก็ จัดลองเบิ่งเด้อเนาะ
หน่วยงวดนี้ถ้า ที่ว่ามันดังๆเนี่ยเจ็ดศูนย์ก็ดังเกินไป
จ้า
ดังดังให้ดี
อืมแม่น
ไม่ต้องไปเจ็ดศูนย์หรอก
จ้า
เบิ่งอยู่
จัดเจ็ดสี่โลดคันเจ็ดศูนย์ดังจัดหนักๆคือเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ล่ะ กลับไว้นำแน่เด้อ เนาะ
ก็กลับไปจักหน้อยครับกลับไปจักหน้อยของเต้ของแบบมันปักหลักอยู่แล้วล่ะนี่
อืมจ้ะเพราะว่างวดว่างหันกับปักหลักให้ก็ออกหกสามตรงๆงวดนี้ก็ปักหลักคือเก่าเน้นๆก็คือเจ็ดสี่กับเจ็ดศูนย์ถ้าดังหลายก็ซื้อเจ็ดสี่นี่ล่ะ
แค่เจ้าข้างล่างนี่กลับไปได้จักหน้อย
จ้ะแต่ว่าบนปักหลักให้ล่างนี่คือกลับไว้นิดหน่อย
กลับไปนิดหน่อยครับ
จ้ะอืมแต่ว่าศูนย์นี่มาแฮงคักหลายอาจารย์หลายเซียนศูนย์นี่ชนสนั่นเลย มาแฮงเขาอีหลีเลขศูนย์ติดศูนย์
ศูนย์มันเป็นหลักร้อยเบิ่ง
อืมอืมทางเซียนนี่ค่อนข้างว่ามันสิมาบนแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับมันมั่นใจอยังว่าในว่าเจ็ดหลักเจ็ดถึงมาบนแน่นอนล่ะ
ค่ะ คือศูนย์เจ็ดสี่นี่ล่ะเม็ดเดียวสามตัวแตก
ถูกต้อง
แต่ว่าเลขขี้ให้เด้ค่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ ออกยากอยู่เด้
ออกยากแต่ว่านั่นแหละมันสิออก
อืมออกยากแต่มันสิออกฟังเอาเด้อค่ะกะบ่แน่เนาะอีหยังก็ได้เลขออกยากๆก็มาออกหลายงวดติดแล้วเด้อห้าสี่ไปจังซี่สามสองไปจังซี่เนาะ
มันเลขออกยากๆมันออกมาเด้
แม่นค่ะ
มันเริ่มออกมาแล้ว
แม่น
อืม
เหนือความคาดหมายเนาะ
ครับแม่นอยู่
ค่ะค่ะเอา
วันที่ยี่สิบแปดวันสำคัญวันประวัติศาสตร์
จ้ะ อืมคืออย่าลืมระวังเฝ้าระวังเลขสองแปดแม่นบ่
แม่นเลขหลังนั่นละ
อ่า โอ
เลขสอ้งแปดคนไหนเลยเนี่ย
โอ
เลขสองแปด้
ค่ะ เอาละเด้อเซียนบอกว่าเลขเฝ้าระวังสองแปดผู้ใดมักจัดเด้อค่ะ เลข เลขนานาจับตานาเฝ้าระวัง อาจจะมาเป็นไปได้
เป็น
ใครสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรคือเก่าล่ะหรืออยากไปเพื่อนบ้านตามเบอร์โทรเด้อสาบนาก็ลงอ่า คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ คือเก่าเนาะค่ะเซียน
ครับครับนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกคนโชคหมานทุกคนเจอกัน
ค่ะ จ้าโอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะเซียน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของคนโคราชให้ฟังเด้อพี่น้องค่ะยังมงยังคงเดิมจ้ะบนนี่วิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะเน้นๆคือเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์จ้าหลักร้อยนี่ให้ศูนย์สี่เจ็ดให้ศูนย์สี่แล้วก็หกจ้ะสำหรับสามตัวศูนย์เจ็ดสี่เม็ดเดียวตัวกันคือสี่สองหนึ่งเลขล่างวิ่งไปที่หนึ่งกับสามจ้ะเน้นไปที่หนึ่งหกหนึ่งหกสามเก้าหนึ่งเก้าสามเน้นๆคือหกหนึ่งกับหกสามเด้อจ้ะเลขเฝ้าระวังคือเลขสองแปดจ้ะอันนี้สถิติงวดก้อนพี่น้องเขาหกสามเต็มๆค่ะหกสามตรงๆเต็มๆผู้ใดสนใจเนาะค่ะทักทายหาเพื่อนหรือว่าอยากไปทั้งเพื่อนบ้านก็ตาม ไอ ดี ไลน์ค่ะ เอ เอ็น ยู ดับเบิลยู เอ ที สองเจ็ดหนึ่งค่ะรหัสทั้ง ไอ ดี ไลน์เพิ่นเด้อค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าจัดได้เลยจ้ะอ่ะให้แคปหน้าจอค่ะเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งค่ะถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วผู้ใดคลิปนี้ก็รวยๆเด้อค่ะเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า